ครั้งหนึ่ง พระสารีบุตรถามพระพุทธเจ้าว่า อะไรเป็นเหตุให้บางคนค้าขายขาดทุน บางคนไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์ บางคนได้กำไรตามที่หวัง และบางคนได้กำไรมากกว่าที่หวัง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่ในอดีตปวารณาว่าจะถวายปัจจัยแก่สมณะหรือพราหมณ์ แต่กลับไม่ถวายเลย เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ค้าขายอย่างไรก็ย่อมขาดทุน ผู้ที่ในอดีตปวารณาว่าจะถวายปัจจัย แต่ถวายไม่ครบถ้วนตามที่ตั้งใจ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ค้าขายย่อมไม่ได้กำไรตามที่หวัง ผู้ที่ในอดีตปวารณาแล้ว ถวายครบถ้วนตามที่ตั้งใจ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ค้าขายย่อมได้กำไรตรงตามที่หวัง ผู้ที่ในอดีตปวารณาแล้ว ถวายมากเกินกว่าที่ตั้งใจ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ค้าขายย่อมได้กำไรมากกว่าที่คาดคิด พระพุทธเจ้าตรัสสรุปว่า ดูก่อนสารีบุตร นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บางคนค้าขายขาดทุน บางคนได้กำไรน้อย บางคนได้กำไรพอดี และบางคนได้กำไรมากกว่าที่หวัง ข้อคิดธรรมะ ผลแห่งการค้าขายไม่ได้อยู่เพียงที่ความขยันเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความซื่อสัตย์ต่อคำพูด และความกว้างขวางในใจด้วย
ครั้งนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมท่ามกลางหมู่ภิกษุ พระพุทธเจ้าตรัส ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลประเภทแรกคือผู้ที่ไม่ควรเสพ ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าไปนั่งใกล้ พระพุทธเจ้าตรัส บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนเลวโดยศีลสมาธิปัญญา บุคคลเห็นป่านนี้ไม่ควรเสพ ไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าไปนั่งใกล้ เว้นแต่จะเอ็นดูอนุเคราะห์กัน บุคคลประเภทที่สองคือผู้ที่เสมอกันในศีลสมาธิปัญญา พระพุทธเจ้าตรัส เพราะการสนทนาปรารภศีลสมาธิปัญญาจักมีแก่พวกเราซึ่งเป็นคนเสมอกัน และจักเป็นความสำราญของเราด้วย บุคคลประเภทที่สามคือผู้ที่ยิ่งกว่าเราทางด้านศีลสมาธิปัญญา พระพุทธเจ้าตรัส บุคคลเห็นป่านนี้จักต้องสักการะเคารพแล้วจึงเสพ คบหาเข้าไปนั่งใกล้ เพราะจักบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาที่ยังไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์ ครั้นแล้วพระพุทธเจ้าตรัสคาถาสรุปว่า บุรุษคบคนเลวย่อมเลวลง คบคนที่เสมอกันย่อมไม่เสื่อมในการไหนๆ คบคนที่สูงกว่าย่อมพลันเด่นขึ้น ฉะนั้นจึงควรคบคนที่สูงกว่าตน ข้อคิดธรรมะ การคบคนส่งผลโดยตรงต่อความเจริญหรือเสื่อมของชีวิตเรา คบคนเลวย่อมเลวลง คบคนเสมอกันย่อมไม่เสื่อม คบคนสูงกว่าย่อมเจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นผู้มีปัญญาย่อมเลือกคบคนที่สูงกว่าตนในธรรม เพื่อยกระดับตนเองทางด้านความประพฤติและปัญญา
ชอบคลิปบรรยายธรรมะจากพระไตรปิฎกแบบสรุปเข้าใจง่าย อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกดแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ